ครับ ครับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2566 สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101 สวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูนิเมสี Uc พระโคซิ่งและสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ที่ทางทีมงานเฮาสิได้มาเปิดงัวเลหลังคืนกำไรให้พ่อแม่พี่น้องเลยครับพี่น้องครับ ผมสิจับคู่ให้มันเป็นงัวถืกที่สุดเด้อครับพี่น้องครับ เปิดแบบให้พี่น้องซื้อได้พุ่นนะครับพี่น้องครับ นี่ครับก่อนอื่นก็ต้องนำเรียนว่าเป็นหยังต้องปรับลดราคาลงทุกมื้อทุกคลิป การเนื่องด้วยถ้าขายงัวเนื้อออกได้ที่มาน้ำกันก็ปรับลดลงเรื่อยๆไหมครับพี่น้องครับ แบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงให้มีกำไรน้ำกันทุกคนครับพี่น้องครับ บางโตบางโคมนี่ขาดทุนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนำเรียนตรงๆครับพี่น้องครับ เขาเรื่องนะครับพี่น้องครับเพื่อว่าการเสียเวลาครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผมจะจับคู่ให้นะครับแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองครับแม่125บวกลบ2ครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับเดี๋ยวพาไปย่างมือไกลครับพี่น้องครับ นี่ตัวแม่นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ งัวจะสิขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยครับพี่น้องครับทั้งลูกกินนมน้ำครับพี่น้องครับ นี่ตัวแม่แล้วนะครับ ไทยรอบๆครับพี่น้องครับ ตัวลูกเป็นลูกผสมบามันนี่ครับลูกชายอายุ2 เดือนครับ น้ำนมแม่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้องครับลูกชายอายุ2 เดือนก็หนาดีอยู่ครับ นี่ครับจับคู่ให้กับแม่นี่ครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองแม่125บวกลบ2แม่โบดเครื่องดำด้วยครับพี่น้องครับ ลูกสาวอายุ2 เดือนนี่ครับพี่น้องครับ ครับเชื่องผูกร้านได้ครับพี่น้องครับเป็นเสื้อครับ สำหรับสองโคมนี่เอาไป 35,000ครับพี่น้องครับ 35,000 บาทส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันได้ครับพี่น้องครับนี่ครับถือแค่แน่นอนครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดได้ครับพี่น้องครับ งวด4 โตนะครับ 35,000ครับ ส่งฟรีอีก200 กิโลเมตร หรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันถ้ามันไกลกันหลายกะ คุยกันซอยค่าน้ำมันกันเด้อครับพี่น้องครับ ผมก็บ่ได้คิดเป็นกิโลนะครับพี่น้องครับ คุยกันซอยกันเล็กๆน้อยๆไปให้มันอยู่ได้ทั้งสองฝ่ายครับพี่น้องครับ ในยุคปัจจุบันเอาความเป็นจริงเว้ากันเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าทั้งของเฮากะขายถือขายเน้นแบ่งปันครับพี่น้องครับ ครับบางโตบางคมกะขาดทุนอย่างที่ผมนำเรียนนะครับพี่น้องครับนี่ครับ ชุดนี้ผ่านไปได้ครับแม่ลูกเมียกับแม่ลูกผู้งัว4 โต 35,000 บาทครับพี่น้องครับ นี่ครับมาเมืองชุดนี้ครับ ชุดสามโคมครับแม่ลูกเมียงัวลูกเลี้ยครับแม่125บวกลบ2กันครับ นี่แม่รุ่นท้องนะครับลูกสาวอายุ4 เดือนนี่ครับพี่น้องครับ 3-4 เดือน นี่ครับ มาเมืองแม่นี่ครับพี่น้องครับแม่ลูกผู้ ลูกตัวที่สองครับแม่ก็125บวกลบ2ครับ นี่ครับ ลูกผู้อายุ2 เดือนนี่ครับ แล้วก็แม่นี่แม่ลูกผู้ครับลูกตัวที่สองกันครับพี่น้องครับแม่125บวกลบ2ครับพี่น้องครับ สำหรับ6ตัวนี้เอาไป 46,000 บาทครับพี่น้องครับ 46,000 บาทนี่ทางคอกก็ยังส่งฟรีให้อีก200 กิโลเมตร หรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับคุ้มค่าแน่นอนครับงัวตัวบ่พอหมื่น ชิ้นนี้เนี่ยดีไปเลี้ยงยังไงก็บ่ขาดทุนครับพี่น้องครับถ้าบ่ตกน้ำสางตายครับพี่น้องครับเว้ากันแบบเป็นแปลนหรอกครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถ้าว่าแบบหยาบๆก็ถือก็หมาก็แมวครับพี่น้องครับ นี่ครับงัวตัวบ่พอหมื่นนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับ065-207-6884พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ กฎกติกาทางคอกกับว่างไว้เช่นเดิมนะครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจครับพี่น้องครับ มักอีหลีอยากได้อีหลีกะจังโทรมาพูดคุยกับผมเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันโทษความสะใจนี่ทางคอกเกิดความเสียหายแน่นอนครับ <coughs> ตัวที่นะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนนะครับพี่น้องครับ ถ้าซื้อยกสีได้ถือนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมี FC คอมเมนต์มาว่าคือบ่หางัวงามๆมาขายเนี่ย น้ำเลี้ยนวางสีได้ครับพี่น้องครับแต่ก่อนทั้งคอกก็เล่นงัวงามเหมือนกันแหละครับโคมละแสนก็เล่นมากครับพี่น้องครับ ขนาดทั้งคอก เลี้ยงเองขายเองก็ยังขาดทุนอยู่ครับพี่น้องครับ ก็ต้อง อันนี้ครับทั้งคอกก็เลยหันมาเล่นงัวร้อยนี่ครับพี่น้องครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องผู้พ้นทุนหน่อยเพิ่นอยากได้ไปเลี้ยงเนาะครับ นี่ครับเลี้ยงแบบแบ่งปันเลี้ยงแบบอิงเนี่ยครับพี่น้องครับ นี่ครับชุดนี้นะครับพี่น้องครับ6 ตัว 46,000 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้200 กิโล ท่านใดสนใจก็โทรตามเบอร์ที่ผมให้ไว้เด้อครับพี่น้องครับ นี่ชุดนี้แม่ลูกเมียกับแม่ลูกผู้นี่35,000 บาทครับพี่น้องครับ ครับเปิดถึกๆไปเลยครับพี่น้องครับ ที่เปิดถึกๆได้ก็ ขายงัวเนี่ยออกไปน้ำเนี่ยครับพี่น้องครับ ได้ชุดนั้นเติมชุดนี้มาเนี่ยกับปรับลดราคาลงได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากเบอร์ที่นึงนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Ucพระโคซิ่ง101ฝากติดตามฝากเขาเมืองคลิปให้น้ำเนี่ยนะครับพี่น้องครับ เป็นช่องน้องไม้ที่บ่ได้ถ่ายทำแบบคอนเทนต์ เน้นขายความจริงใจเน้นแบ่งปันเกษตรกรคนทุนหน่อยอยากมีงัวเลี้ยงได้ครับพี่น้องครับ สามารถเลี้ยงต่อยอดได้เป็นเงินฝากเงินออมครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ